คนดู คนซื้อเข้ากลุ่ม รอบละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น เดี๋ยวผมจะมาอธิบายข้อที่หนึ่งก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งคุณแม่อาจจะมองว่าคนเข้ากลุ่มช้าเพราะว่ามาเข้าในวันสุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ซึ่งในแต่ละรอบที่เราขายกลุ่มปิดเนี่ยเฮาสิประชาสัมพันธ์อยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดมื้อ นะฮะถ้าเราเห็นประชาสัมพันธ์แล้วเรารีบเข้าเลยเนี่ยมันก็จะไม่ช้าครับ แต่ส่วนมากแล้วก็จะมาเข้าวันสุดท้ายวันสุดท้ายมื้อสุดท้ายเราเข้าในเวลาพร้อมๆกันก็คือแอดมินก็เอาไม่ทัน พอแอดมินเอาบ่ทันก็กับ ก็รู้สึกว่ารู้สึกนอย ว่าไม่สะดวก ว่าแอดมินบริการไม่สะดวกไม่ดึงเข้ากลุ่มบางทีมันอาจจะช้าจนล่วงเลยเวลาที่แสดงไปแล้วเสียครับก็เกิดความน้อยแล้วก็ต่อไปก็บ่ซื้ออีก นะฮะ แต่จริงๆคือถ้าเราติดตามกันดีๆเนี่ยผมจะประชาสัมพันธ์ล่วงหน้าก่อน ไม่ต่ำกว่าห้าวันนะครับถ้าทุกคนแบบ รีบเข้าเลยเนี่ย ถ้าทุกคนฝ่าวเข่าเลยเนี่ยมันก็สิได้เข้ากลุ่มเลยเราก็จะได้รอชมแบบสบายใจนะครับเพราะว่าระบบต่างๆมันก็เหมือนเดิม ก็คือเก่าคือเก่าต่างๆที่เฮ็ดมาตั้งแต่แม้กระทั่ง เอ บี Story อะครับ คนขายบัตรก็คือเรานี่แหละเป็นคนขาย ก็พี่นิวนี่แหละเป็นคนสร้างกลุ่มนะครับแล้วก็แอดมินก็ทีมเดิมนี่แหละ น้องมัดนะพี่วิทย์นี่แหละผมนี่แหละเป็นคนดึงเข้ากลุ่มบ่ว่าสิเป็นไลฟ์สด เอ บี หรือไลฟ์สดสื่อตัวออนไลน์ขนาดหมอลำใจเกินร้อยอ่ะ อันที่สองการที่คนน้อยผมว่าไม่น้อยนะ ตอนนี้ยังปักหลักอยู่ที่สามถึงสี่พันคนเนี่ยผมว่าบ่น้อยเด้ครับ เพราะว่าดูยอดวงอื่นน่าจะน่าจะบางวงไม่ถึงหน้า เพิ่นบ่ได้โฟกัสวงเพิ่นโฟกัสส่วนตัว จริงๆแล้วก็เข้าใจแหละครับโฟกัสส่วนตัวแต่แต่ถ้าแบบสนับสนุนบ้าง สัก นิดหนึ่งแล้วก็แสดงตัวหน่อยให้เราได้รู้ว่าเออผู้นี้มี power ผู้นั้นมี power ก็สิได้มีกำลังใจในการที่จะ ผลักดันศิลปิน ผมเออแฟนคลับพี่แอนพี่ว่าผมก็อยากให้มีศิลปินในวงที่แบบว่า มีแฟนคลับซอยกันผลักดันแล้วก็มีศิลปินดังด้วยครับ ผมก็สิได้เบาแห้งลง คันนั้นมันคือก็บ่ได้เรียกร้องหยังดอกเนาะแต่ก่อนเนี่ยก็เคยบอกอยู่ว่า มีเวลาถ่ายคลิปก็คือมีอยู่เฮาก็คือให้ถ่าย มาถ่ายเฮาเฮาก็ให้ถ่าย แต่โพสต์อันไหนที่มันสิซอยส่งเสริมวงเนี่ยมันก็บ่ได้เสียเวลาหลายดอกคือบ่ซอยแหน่ เดี๋ยวนี้บ่เว้าแล้วสั้น ผมก็สิเบิ่งแล้วก็สิเฮ็ดในสิ่งที่ผมควรเฮ็ดที่มันพอดี ที่มัน balance กัน มาครับใครที่ยังเหมามาอ่ายังไม่เหมาก็เหมาได้นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยครับผมใครที่ซื้อเป็น